ครับวันนี้วันพระนะครับ เราก็จะมาเตรียมสัมภาระ เพื่อไปธุดงค์นะครับ เพื่อไป บำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ เพราะวันนี้เป็นวันพระ วันพระผมจะไม่ทำงานนะครับ เมื่อก่อนทำอยู่ครับ แต่หลายปีมาแล้วครับที่ไม่ได้ทำงานวันพระนะครับ จะหยุดครับ ก็จะเตรียมสัมภาระ เพื่อไปธุดงค์หรือไปแสวงบุญนะครับ เพื่อจะมีโชคมีลาภมาบอก ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ในงวดต่อไปนะครับ งวดวันที่1 มีนาคมนะครับ งวดที่ผ่านมา บอก816ตัวเองก็หาซื้อไม่ได้ครับ816เพราะมันไม่ใช่หวยใต้ดินนะครับ มันเป็นใบลอตเตอรี่บอก816หาซื้อ816ไม่ได้ได้916ครับก็เลยพลาดครับ ไม่งั้นก็คงจะได้เลขท้าย3ตัวไป2ใบก็ 8,000 บาทนะครับ หาซื้อไม่ได้816บอก816อยู่แต่816ไม่มีได้916ก็เลยพลาด ก็มาเตรียมสัมภาระนะครับ เพื่อไปธุดงค์หรือไปแสวงบุญ ก็จะมีหนังสือ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะสวดมนต์นะครับ มีหนังสือ สวดมนต์2เล่ม แล้วก็หมอน1ใบ นี่ก็เป็น กิจและกำไลแขน พญานาคนะครับ เป็นของผม ในครั้งเมื่ออดีตชาตินะครับ กิจกับกำไลแขนนะครับ เป็นของ ท่านสุวรรณนาคราชนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ กิจกับกำไลแขน เป็นเครื่องประดับเก่าในอดีตชาติของผมเองนะครับ พอระลึกชาติได้แล้วของเก่า ในยุคโบราณก็กำลังเริ่มกลับมานะครับ กำลังเริ่มกลับมาคืนหานะครับ เป็น เครื่องประดับของตัวเองในครั้งอดีตชาตินะครับ สุวรรณนาคราช ก็คือเป็นร่างที่8ของพระพุทธเจ้านะครับ พระสุวรรณนาคราชเป็นเพื่อนของปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับ นี่ก็เป็นอาวุธเดิมของท่านนะครับ พอผมระลึกชาติได้แล้วก็กลับมาผมนะครับ เอาขึ้น จากแม่น้ำโขงนะครับกริชนะครับ นี่เป็นเขียงโบราณของปู่ศรีโคตบองนะครับ นี่ รอยมีดนะครับ เอามีดฟัน ดินก่อนที่ดินจะกลายเป็นหินนะครับยกสองคนนี่แทบไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็คือเขียงโบราณของปู่ศรีโคตบอง ปู่ศรีโคตบองเป็นร่างที่ห้า ของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งปุ๊บ ด้วยอานิสงส์ที่บำเพ็ญเพียรภาวนามาไม่ได้ไปพระนิพพานเพราะห่วงลูกนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนิพพาน ก็เลยมาเป็นพระศิวะ พระศิวะก็มาเป็นพระราม พระรามก็มาเป็น พระอนันตนาคราชพญานาคองค์ ที่หนึ่งของโลกนะครับก็คือพระอนันตนาคราชนะครับ ที่เกิดจากอานิสงส์การบำเพ็ญเพียรภาวนาของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระอนันตนาคราช แล้วก็มาเป็นปู่ศรีโคตบอง คือร่างที่ห้าของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ทำไมปู่ศรีโคตบองถึงมีอิทธิฤทธิ์คนคนเดียวสามารถ ปราบช้างได้เป็นล้านตัวเพราะเป็นอานิสงส์เป็นบุญกุศลที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรภาวนาไว้นะครับ ก็จะตกทอดมาเป็นรุ่นๆนะครับจนมาถึงปู่ศรีโคตบอง ซึ่งนี่ก็เป็นพื้นที่เก่าของปู่ศรีโคตบอง พอผมระลึกชาติได้ของเก่าผมก็จะเห็นหมดครับ ซึ่งอยู่นี่ก็เกือบ20 ปีครับมาจากอุดรครับมาอยู่อุบลที่อำเภอสิรินธรนี่ ก็ไม่รู้จักเลยครับ แต่พอระลึกชาติได้ก็เห็นครับก็มาเห็นของเหล่านี้นะครับ นี่ผมก็ จะสวมนะครับ แล้วก็จะเอาไปด้วยนะครับ คืนนี้จะ ไปธุดงค์นะครับ จะไปธุดงค์จะเริ่ม บำเพ็ญเพียรภาวนาและถ่ายคลิปนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นของ เครื่องประดับผมในอดีตชาตินะครับ ซึ่ง ชาตินี้ ก็กลับมาพูดให้ฟังนะครับ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทุกคนทุกท่านที่ นับถือในพ่อหลวงรัชกาลที่5นะครับก็ขอโทษขออภัย สิ่งที่ผมได้พูดไปด้วยนะครับ แล้วก็ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงโปรดนะครับสำหรับในสำนักพระราชวังแต่ละทุกพระองค์นะครับ ชาตินี้ผม ก็คือจิตดวงหนึ่ง ของพระนเรศวรมหาราชนะครับ จากพระนเรศวรมหาราชก็มาเป็นพ่อหลวงรัชกาลที่5นะครับ ชาตินี้ผมใช้วิญญาณของพ่อหลวงรัชกาลที่5นะครับ พอระลึกชาติได้ครับ ชาตินี้ผมใช้จิตของท่านนะครับ หนึ่งจิตแต่มี32วิญญาณนะครับสำหรับคนเรานะครับ ภาษาลาวภาษาอีสานเขาก็เอิ้นว่ามี32ขวัญนะครับ พ่อหลวงรัชกาลที่5ของเรา ด้วยอานิสงส์ ที่ พระนเรศวรมหาราช ได้บำเพ็ญเพียรภาวนาไว้ก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นพ่อหลวงรัชกาลที่5นะครับ เป็นจิตดวงเดียวกันนะครับ พระนเรศวรมหาราช กับพ่อหลวงรัชกาลที่5เป็นจิต ของคนคนเดียวกันนะครับที่เวียนว่ายตายเกิดเริ่มต้นก็มาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องดูนะครับ ดูตำนานนะครับ เป็นตำนานเรื่องเล่าโบราณ ที่ เล่าขานกันมา 2,000 กว่าปีแล้วนะครับปู่ศรีโคตบอง ก่อนพระธาตุพนมนะครับ เป็นร่างที่5นะครับร่างที่5ของพระพุทธเจ้าองค์ที่1ท่านมาอยู่นี่ก่อนนะครับ มาอยู่นี่ ตั้งแต่เป็นดินนะครับเป็นน้ำท่วมโลกนะครับ ตั้งแต่เป็นทะเลอยู่นะครับก่อนที่ดินจะกลายเป็นหินครับนี่ก็คือรอยน้ำเซาะนะครับ นี่คือรอยน้ำเซาะ เมื่อก่อนเป็นดินที่เป็น มีความเหนียวเขาเรียกว่าดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวพอโดนความร้อนของแดด และความร้อนของภูเขาไฟ ที่อยู่ ใจกลางโลกนะครับ ก็ร้อนจากข้างล่างและข้างบนมาเผาจนกลายเป็นหินนะครับ นี่คือเขาเรียกว่ากระบมนะครับ ท่านทำไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีนะครับ กระบมก็คือ เวลาเรา หุงข้าวเหนียวหรือนึ่งข้าวเหนียวแล้ว เขาก็จะเอามาทำให้มันเย็นนะครับ ซึ่งยุคสมัยก่อน เมล็ดข้าวของเรา เท่ากับ ลูกมะพร้าวนะครับเมล็ดข้าวเมล็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับท่านทำไว้ เพราะท่านมี มีญาณนะครับ คนที่เป็น สายพันธุ์ของพระพุทธเจ้า จะมีญาณ สามารถรู้อนาคตล่วงหน้านะครับ นี่ก็คือรอยทั้งหมดนะครับ ที่อยู่บนบ้านนะครับ นี่ก็คือรอยเท้าซ้ายที่หมดอิทธิฤทธิ์แล้วก็เป็นรอยเท้าเล็ก นี่ก็คือรอยเท้าใหญ่ รอยเท้าขวา นี่รอย ตูดของท่านที่ท่านนั่งไว้นะครับ เป็นสองรอย รอยเล็กและรอยใหญ่ เพื่อเตือนสติให้ผมให้ระวังเรื่องผู้หญิงนะครับ เพราะพระพุทธเจ้าท่านให้ระวังเรื่องผู้หญิงนะครับ เรื่องสีกา นี่คือรอยกระบมหินนะครับ นี่รอยพระบาทที่อยู่ข้างล่างนะครับ ไปจากบ้านนี่500 เมตร เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับ นี่นะครับ พอระลึกชาติได้ผมก็เอาสุ่มไก่ มาครอบไว้นะครับ เพื่อไม่ให้หมาไม่ให้ลูก ไม่ให้คนมาเหยียบนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นดินนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นดิน ก่อนที่ดินจะกลายเป็นหิน นี่ก็คือรอยสะโพกหรือรอยตูดของท่านที่เป็นรอยใหญ่นะครับ ก็คือถ้ารวมสองข้างเข้ากันก็จะกว้างประมาณเมตรหนึ่ง ข้างซ้ายก็ประมาณ กว้าง 60 เซน ข้างขวา 60 เซน รวมก็ประมาณเป็นเมตร 20ครับ เมื่อท่านหมดอิทธิฤทธิ์นะครับ หมดอิทธิฤทธิ์แล้ว ก็มาเป็นรอยเล็กนี่นะครับ เพราะว่าโดนทำร้ายมาจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เขาเรียกว่าโดนทำกับดักนะครับ ให้ลูกดอกยิงเข้าตูดนะครับ ตำนานปู่ศรีโคตบองกับนางเขียวค่อมปราบล้านช้างที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ท่านมีญาณท่านก็ทำไว้เพื่อเตือนสติผมนะครับ เพราะท่านรู้ว่าจะกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต้องมาอยู่ที่เดิมของตัวเองนะครับ นี่สมัยก่อนเป็นดินนะครับ ก่อนที่ดินจะกลายเป็นหิน นี่ก็คือรอยตูดนะครับ รอยตูดข้างซ้าย นี่ก็คือ ที่รอยฟันแมคโครผมนะครับ ที่เอาทำเพื่อจะทำให้ slope แต่ก็มีเสียงอะไรแว่วๆโดนจิตโดนใจผมไม่ให้ทำนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นคนหูแว่วเพราะทั้งเสียงรถเสียงอะไร รอยฟันแมคโครผมทำมาเนี่ยเหลืออีกประมาณ 60 เซนจะถึงรอยนะครับ ท่านก็โดนใจไม่ให้ทำนะครับ ผมถอยรถปิกอัพมาจะมาเหยียบกำลังโดนผลักให้มาชนต้นไม้นะครับนี่ เปลือกต้นไม้ยังไม่หุ้มเลยครับ นี่ก็คือรอยตูดนะครับ รอยตูดหรือรอยสะโพกข้างซ้าย นี่ครับรอยน้ำเซาะเพราะน้ำจะขึ้นจะลงมันน้ำทะเลนะครับ เมื่อก่อนเป็นทะเลครับเป็นเมืองบาดาลหมด ที่อุบลนี่ อุบลนี่เขาเรียกว่าเป็นดินเหนียวดินแข็งนะครับ พอโดนความร้อนมาปุ๊บก็เป็นหินนะครับ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมานี่ก็คือรอยเท้าซ้าย นะครับนี่รอยลื่น รอยส้นลื่นไปตั้งแต่นี้นะครับ รอยเท้าซ้ายหมดอิทธิฤทธิ์แล้วนะครับนี่ เมื่อหมดอิทธิฤทธิ์แล้วก็ลื่นมานี่ นี่รอยเท้าขวาครับ ตอนนี้ยังไม่หมดอิทธิฤทธิ์ครับ ท่านทำไว้เพื่อให้เตือนสตินะครับ เตือนสติผม เพราะว่าท่านรู้ว่าจะต้องเกิดเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็มาอยู่ที่เดิมของตัวเอง นี่ก็คือบ้านนะครับ ซึ่งผมจะ ทำให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมในอนาคตนะครับ เป็นที่สาธารณะ ถ้าใครมีโอกาสหมดโควิดก็มา เยี่ยมมาชมตำนานโบราณนะครับ ก็คือดินกลายเป็นหิน รอยดินกลายเป็นหินครับ ก็เหมือน ปลาโลมาก็ยังอยู่ที่ล่องทะเลน้ำลึกที่เขตประเทศลาวกับเขตกัมพูชาอยู่นะครับ ยังมีอยู่ตอนนี้ครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไป ท่านดูยาวก็อาจจะน่าเบื่อ เดี๋ยวผมก็จะลงเดินลงไปข้างล่างจะตัด แล้วก็ไปเปิดที่รอยข้างล่างอีก4รอยนะครับ จะเดินลงไปจากบ้านอีก500 เมตร นะครับ ไปถึงรอยข้างล่างแล้วก็จะเปิดใหม่อีกทีนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องโบราณก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีทุนเพื่อเดินทางถ่ายคลิป ให้ท่านดูในเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องพญานาคและตำนานพระพุทธเจ้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับขอบ